สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะครูพิมพ์ครูคณิตติดเกษตรนะคะ วันนี้นะคะครูพิมพ์ก็จะพาทุกท่านนะคะไปดู ผลของการใช้แหนแดงนะคะแหนแดงในการปลูกข้าวในกระมังนะ
ค่ะเราก็มาดูกันเลยนะคะ จาก พันธุ์ข้าวเหนียวดำนะคะข้าวเหนียวดำนะคะข้าวก่ำเขาว่าอย่างนั้นเป็นพันธุ์ข้าวเหนียวดำนะคะครูพิมพ์ทดลองปลูกในกระมังสามใบนี้ค่ะนะคะนี่ค่ะ อ่านะอันนี้ครูพิมพ์ลองตัดยอดนะคะตัดยอดก็คือตัดใบนะคะ ส่วนสองกระมังนี้ก็ไม่ได้ตัดนะคะ เดิมนะคะทั้งสามกระมังเนี่ยนะคะครูพิมพ์ก็ใส่น้ำนะคะแล้วก็มีต้นหญ้ามีต้นพืชเกิดขึ้นนะคะแล้วก็ใบนะคะใบมันก็ออกจะเหลืองๆเหี่ยวๆนะคะ ครูพิมพ์ก็เลยลองศึกษาหาวิธีดูว่าจะทำยังไงนะคะไม่ให้ พืชมันขึ้นมาแซมข้าวนะคะ แล้วก็ทำให้ ต้นข้าวน่ะมันแข็งแรงสมบูรณ์นะคะได้รับสารอาหารเต็มที่นะคะพอดีครูพิมพ์ก็ไปศึกษาข้อมูลนะคะเจอ พืชน้ำชนิดหนึ่งนะคะเจอพืชน้ำชนิดหนึ่งนะคะพืชน้ำตัวนี้เขาเรียกว่าแหนแดงนะคะ นะ นี่ค่ะ เขาเรียกว่าแหนแดงนะคะ ตัวแหนแดงนี้นะคะเป็นพืชที่ ในเบื้องต้นนะคะในเบื้องต้นเป็นพืชที่ตรึงไนโตรเจนได้ดีนะคะตรึงไนโตรเจนได้ดีแล้วก็ในเรื่องของการเสริม เสริม ธาตุอาหารให้ให้กับปุ๋ยนะคะเสริมธาตุอาหารให้กับปุ๋ยให้ให้มีเขาเรียกว่า ให้มีคุณภาพนะคะให้มีคุณภาพมากยิ่งขึ้นนะคะก็จากที่ครูพิมพ์ทดลองมานะคะ ประมาณเดือนหนึ่งนะคะประมาณเดือนหนึ่งนะคะ ใบข้าวก็จะเริ่มแตกใบใหม่นะคะใบใหม่ซึ่งตัวใบใหม่เองก็จะเขียวนะคะ เห็นไหมคะ นี่ค่ะ อ่าก็จะเขียวก็ยังจะมีเอ่อ ร่องรอย นะคะร่องรอยของการเหี่ยวไหม้นะคะของตัวเดิมอยู่นะคะก็เริ่ม แตกใบอ่อนเริ่มมาแล้วก็เริ่มเขียวแล้วค่ะนี่ค่ะ นะคะ สำหรับกระมังนี้ครูพิมพ์ก็ทดลองตัดยอดอ่าตัดใบค่ะตัดใบเพิ่งตัดเมื่อสักครู่นี้เองค่ะ นะคะ อ่ะกระมังนี้ก็ยังไม่ฟื้นตัวดีสักเท่าไหร่นะคะแต่ตัวใบใหม่ก็เริ่มมาแล้วเหมือนกันนะคะ นี่ค่ะคือก่อนหน้านี้จะเป็นสภาพนี้เลยค่ะนะคะ จะเป็นเอ่อเหี่ยวไหม้แบบนี้เลยนะคะ นะ อ่ะทีนี้มาดูผลนะคะว่าตัวแหนแดงเองเนี่ย เอ่อช่วยในเรื่องของการกำจัดวัชพืชยังไงนะคะ นี่ค่ะไปดูเลยค่ะนะคะ แหนแดงเขาจะแตกตัวเร็วมากค่ะ พอเขาแตกตัวเต็มในพื้นที่ของกระมังนะคะอ่าในนี้มีน้ำนะคะเนี่ยครูพิมพ์ใส่น้ำนะคะในน้ำอ่ะมีน้ำนี่ค่ะ แล้วก็พอเขาแตกตัวปุ๊บจะเห็นว่าเขาคลุมพื้นที่หมดเลยค่ะ คลุมพื้นที่หมดเลยนะคะ วัชพืชนะคะวัชพืชนะเดิมก่อนหน้านี้มันจะมีนะคะครูพิมพ์ไม่ได้ถ่ายไว้นะคะอ่ามันก็จะมีแซมขึ้นมากับต้นข้าวนะคะพอครูพิมพ์เอาแหนแดงลงมาเท่านั้นแหละค่ะยังยังไม่มีเลยนะคะ เห็นไหมคะ คลุมหมดเลยค่ะอ่ามันมันก็แน่นอนนะคะพืชเมื่อถูกคลุมด้านบนนะคะด้านล่างนะคะไม่โดนแสงนะคะมันนั้นพืชตัวอื่นก็จะไม่สามารถที่จะ อ่า เขาเรียกว่างอกมาได้นะคะมันนี่ค่ะตัวเขาจะหนามากนะคะแหนแดง เนี่ยคุณสมบัติครบครันค่ะ นี่ค่ะเห็นไหมคะ อ่ะแล้วก็เมื่อเขาแตกตัวเยอะๆแบบนี้นะคะ ประมาณยี่สิบวันเนี่ยน้ำก็ยังไม่มีสภาพเน่าหรืออะไรยังไงนะคะ เพราะเขาสามารถตรึงไนโตรเจนในน้ำได้ดีนะคะนี่ค่ะ ทั้งสามกะละมังเลยค่ะไม่มีหญ้าเลยค่ะ นี่ค่ะดูได้เลยค่ะ เห็นไหมคะ อ่าไม่มีหญ้าแซมเลยค่ะนี่ อ่านะคะ นี่ค่ะอ่าทั้งสามกะละมังเลย ก็จะเป็นผลการทดลองนะคะที่เอ่อเอาไปช่วยในเรื่องของการทำนาของครูพิมพ์ในปีปีหกสี่นี่แหละค่ะนะคะก็จะเอาไปช่วยในเรื่องของการกำจัดวัชพืชนะโดยที่เรา เขาเรียกว่าอะไรไม่ต้องไปลงแรงนะคะ อ่านะเพราะว่าให้ ให้ธรรมชาติดูแลธรรมชาติดีกว่านะคะเพราะว่าครูพิมพ์เองก็ทำในเรื่องของ เอ่อนาอินทรีย์นะคะนาอินทรีย์ปลอดสารแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ นี่ค่ะก็อันนี้ทดลองนะคะเพื่อที่จะเอาไปเป็นแนวใน การทำนาฤดูกาลหน้านี้นะคะจะถึงก็จะได้เริ่มหว่านเริ่มไถก็ช่วงประมาณพฤษภามิถุนาเนี่ยแหละค่ะ อันนี้ก็เป็นผลการทดลองแล้วก็สังเกตนะคะเพื่อที่จะนำไปใช้ต่อ ยังไงก็ฝากติดตามกดไลค์กดแชร์นะคะครูคณิตติดเกษตรด้วยนะคะสวัสดีค่ะ